เปาวลีคลอดแล้ว น้องแสนดี หลานสาวคนแรกของซูโม่กิ๊ก น่ารักน่าฟัดมาก เรียกว่าตื่นเต้นกันทั้งบ้านเลยทีเดียวสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเปาวลี กับการจะได้เจอหน้าลูกสาวคนแรกน้องแสนดี หลังจากที่รอคอยมานานกว่า เก้า เดือน โดยล่าสุดค่ะเปาวลีได้คลอดน้องแสนดีออกมาลืมตาดูโลก โดยทางสามีเอิร์ธกานต์ได้โพสต์ภาพแรกของลูกสาว ด้วยความตื้นตันหัวใจ พร้อมเขียนแคปชั่นว่าที่พ่อแม่เคยบอกเราอยู่ตลอดว่า รักมากๆ ทั้งที่ยังไม่เคยเห็นหน้า อ๋อ ตอนนี้เข้าใจแล้ว เด็กหญิงแสนดีกิจเจริญ งานนี้คุณปู่อย่างซูโม่กิ๊กคงต้องเห่อหลานคนแรกอย่างเต็มหัวใจแน่นอนค่ะ ทางทีมข่าวขอแสดงความยินดีกับครอบครัวกิจเจริญ และยินดีต้อนรับน้องแสนดีสู่โลกกว้างใบนี้ด้วยนะคะ
เวลาเท่าไหร่นะคะ
เก้าโมงเจ็ดนาทีครับ
ว้าว
เก้าศูนย์เจ็ด เก้าโมงเจ็ดนาทีเก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดห้องเบอร์อะไร
ห้องเบอร์หกสองศูนย์หกสองศูนย์ หกสองศูนย์ย้ำอีกครั้งหกสองศูนย์
เก้า
เก้าศูนย์เจ็ดเกิดวันที่สิบเก้าเดือนเก้า โอเค
โอเค
พอนะพอใจนะพอแล้วนะ
ไปตีความใหม่
รอบศีรษะ สามสิบเอ็ดจุดห้า สามหนึ่งห้า ความยาวสี่สี่ห้า
อืม
สี่สิบสี่จุดห้าเซน พอนะหมดละหมด
น้ำหนักน้ำหนักเท่าไหร่นะ
น้ำหนัก สองพันสาม สองสามศูนย์ศูนย์ อันนี้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ